ค่ะเราจะลองมาดูตัวอย่างเรื่องงานกับพลังงานกันอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่น่าสนใจนะคะก็กำหนดกล่องนะคะ ให้มีมวลง่ายๆแล้วกันคือหนึ่งกิโลกรัมนะคะแล้วก็ให้กล่องเนี่ย สูงอยู่จากสูงจากพื้นเนี่ยเท่ากับสิบเมตรแล้วกันนะคะเราจะมาดูการที่เราจะปล่อยกล่องนะคะจากความสูงสิบเมตรนะคะไปที่พื้นนะคะ ให้สูงจากพื้นเป็นระยะทางสิบเมตรนะคะ เพราะนั้นเราก็มากำหนด ความเร่งเนื่องจากค่าแรงโน้มถ่วงโลกให้ง่ายๆนะตัว G เนี่ยกำหนดให้เป็นสิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะเพื่อให้สะดวกต่อการคำนวณนะคะเพราะนั้นเราก็จะมาคำนวณหาพลังงานศักย์ของระบบที่ตำแหน่งสูงสิบเมตรจากพื้นก็คือ เอ็ม จี เอช นะคะก็แทนค่ามวลคือหนึ่ง G กำหนดให้เป็นสิบนะคะ H ก็คือความสูงคือสิบเพราะนั้นตอนนั้นจะมีพลังงานศักย์เท่ากับ ตัวเลขก็ง่ายเลยนะคะแทนความสูงด้วยความสูงคือสิบนะคะนั้นก็จะได้พลังงานศักย์ เท่ากับหนึ่งร้อยจูล ถ้าเราปล่อยกล่องจากความสูงสิบเมตรตัวนี้นะคะนั้นงาน นะคะหรือพลังงานศักย์ทั้งหมดตัวนี้ ก็ถ้าระบบไม่มีแรงเสียดทานซึ่งตัวอย่างนี้จะง่ายเพราะว่าไม่มีแรงเสียดทานเลยกล่องเคลื่อนที่ลงไปถือว่าอากาศไม่มีแรงต้านอากาศนะคะไม่มีแรงเสียดทานเราก็เขียนพื้นลงมาสิ่งที่เราจะหาได้คือ ความเร็วตอนที่กล่องกระทบพื้นนะคะ จะมีความเร็วเป็นเท่าไหร่เพราะเราทราบว่าที่พื้นเนี่ยไม่มีความสูง นั้นที่ตำแหน่งพื้นเนี่ย พลังงานศักย์ความสูงคือศูนย์พลังงานศักย์ก็จะมีค่าเป็นศูนย์เพราะนั้นที่พื้นเนี่ยพลังงานศักย์เป็นศูนย์นะคะเราก็จะสามารถคำนวณหาความเร็วที่กล่องกระทบพื้นซึ่งในที่นี้อย่างที่กล่าวไปว่าถ้าเรากำหนดให้อากาศไม่มีแรงเสียดทานเพราะนั้นพลังงานศักย์ทั้งหมดในตอนเริ่มต้นก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์อันนั้นก็จะเป็นประโยชน์นะคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถคำนวณหาความเร็วตอนที่กล่องกระทบพื้นได้อย่างง่ายดายนะอย่างที่บอกงาน ก็คือพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะพลังงานที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงไปของระบบนี้ก็คือพลังงานศักย์ของระบบกลายไปเป็นพลังงานจลน์ของระบบ ก็ก็จะง่ายมากนะคะโดยงานในระบบนี้ก็คือหนึ่งร้อยจูลถูกไหมคะงานในระบบนี้คือหนึ่งร้อยจูลนะคะก็จะมีค่าคงที่อันนี้เราเรียกว่าหลักการอนุรักษ์พลังงานซึ่งจะใช้ได้กรณีที่ไม่มีแรงเสียดทานเกิดขึ้นในระบบหรือในการเคลื่อนที่นะคะซึ่งจะแตกต่างจากตัวอย่างคราวที่แล้วตัวอย่างคราวที่แล้วมีแรงเสียดทานตัวอย่างนี้ไม่มีแรงเสียดทานทำให้พลังงานศักย์ของระบบ สามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์ของระบบทั้งหมดซึ่งก็คือหนึ่งร้อยจูล และเราทราบมาว่าพลังงานจลน์ของระบบก็คือหนึ่ง สอง เอ็ม วี กำลังสอง ซึ่งเราก็สามารถ มาหาค่าความเร็วปลายได้กำหนดให้หนึ่ง สอง เอ็ม วี กำลังสองกับหนึ่งร้อยจูลแทนค่ามวลคือหนึ่ง นั้นเราก็จะได้ v กำลังสองก็คือ ย้ายสองไปคูณนะคะก็ได้สองร้อย ก็กดเครื่องคิดเลขดูนะคะว่า square root ของสองร้อยเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เราก็จะได้ค่า v ออกมา v ตัวนี้คือความเร็วของกล่องที่กระทบพื้นก็คือ อประมาณนะคะคือ สิบสี่จุดหนึ่ง เมตรต่อวินาทีนี่คือความเร็วตอนที่กล่องกระทบพื้นนะคะนั้นจะเห็นว่าก็ ถ้าไม่มีแรงเสียดทานเนี่ยพลังงานอนุรักษ์ก็สามารถ ใช้ประโยชน์คำนวณได้ง่ายดาย ทีนี้ยังมีประโยชน์มากกว่านี้นะคะ เราลอง มาดูประโยชน์ในการนำหลักการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยไปประยุกต์ใช้นะคะเคสนี้เป็นเคสความสูงตรงๆปล่อยกล่องลงไปกระทบพื้น เราจะมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งให้เห็น ประโยชน์นะคะของเรื่องหลักการอนุรักษ์พลังงานนะคะก็ลบ ลบระบบเดิมก่อน โดยให้กล่องยังสูงสิบ สิบเมตรจากพื้นเหมือนเดิมเนี่ยเพราะนั้นพลังงานศักย์เริ่มต้น หรืองานของระบบก็ยังเป็นร้อยจูล แต่คราวนี้กำหนดให้นะคะกำหนดให้ กล่องจะเคลื่อนที่นะคะเคลื่อนที่เป็นระบบของบนภูเขาน้ำแข็งนะบอกเพราะว่าทำไมต้องเป็นภูเขาน้ำแข็งเพราะเราให้ถือว่าน้ำแข็งเนี่ยไม่มีแรงเสียดทานสังเกตเวลาเราเล่นไอซ์สเกตนะคะจะลื่นมากนี่ก็คือภูเขาน้ำแข็งก็จะมีผิวไม่เรียบขรุขระนะคะไม่เรียบแต่ความสูงนะคะของภูเขาน้ำแข็งเนี่ยของกล่องจากพื้นเนี่ยให้สูงเท่าเดิมคือยังสูงสิบเมตร นะสูงเท่าเดิมเลยสิบเมตร ทีนี้เวลากล่องเคลื่อนที่หล่นไปที่พื้นจะเป็นยังไง คราวนี้ก็จะเคลื่อนที่ไม่เป็นเคลื่อนที่ตรงๆละใช่ไหมคะก็จะเคลื่อนที่ ค่อยๆสไลด์นะคะเรียกว่าสไลด์ อ่าไปตามความโค้งของผิวภูเขาน้ำแข็ง นะคะเพราะนั้นจะเห็นว่าการหาความเร็วเนี่ยที่มันต่างๆเนี่ยยากแต่เราหาตำแหน่งที่ง่ายสุดเลยคือความเร็วที่ตำแหน่งพื้น นะคะตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยเรารู้ว่า หาได้ง่ายเลยเพราะว่า ระบบนี้ก็ไม่มีแรงเสียดทานนะคะเพราะว่าตอนที่กล่องนะคะ ถลายไปตามลื่นต้องเรียกว่าลื่นไปตามพื้น น้ำแข็งเนี่ยไม่มีแรงเสียดทานเพราะตำแหน่งสุดท้ายก็เหมือนเดิมเลย ที่ตำแหน่งพื้นนะคะ ระบบก็จะมีเฉพาะพลังงานจลน์เหมือนตัวอย่างแรกนะคะก็ก็ยังเหมือนเดิมเราก็ยังหาความเร็วปลายก็คือความเร็วตอนที่กล่องกระทบพื้นเนี่ยได้เท่าเดิมแม้จะไม่ได้ปล่อยตรงๆก็ตามนะคะแม้จะไม่ปล่อยตรงๆก็ตามนะคะเพราะพลังงานศักย์เท่าเดิม เริ่มต้นก็ยังเป็นหนึ่งร้อยจูลนั้นพลังงานจลน์ ที่ตำแหน่งสุดท้ายที่พื้นที่ไม่มีพลังงานศักย์เนี่ยก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยจูลก็ต้องเท่ากับหนึ่ง สอง เอ็ม วี กำลังสองเพราะนั้นก็จะได้ความเร็วปลายเนี่ยเท่าเดิมนะคะคือ v เท่ากับ เราทำมาแล้วจากตัวอย่างเมื่อกี้นะคือ สิบสี่จุดหนึ่ง เมตรต่อ วินาที นะคะก็คือยังเหมือนเดิม ไม่เกี่ยวกับว่า ผิวจะเป็นยังไงขอแค่ไม่มีแรงเสียดทาน นี่ประโยชน์ที่น่าสนใจที่เรานำประยุกต์ใช้ก็คือ ถ้าเกิดเราต้องการหาความเร็วของกล่อง ที่ตำแหน่งใดๆบนภูเขาน้ำแข็ง นะคะจะหาได้ยังไง มันเป็นตัวอย่างของการที่เราจะเอากฎอนุรักษ์พลังงานมาใช้ก็คือพลังงานรวมของระบบทุกๆตำแหน่งต้องมีค่าคงตัว นะในที่นี้คือไม่ว่าจะตำแหน่งไหนพลังงานรวมของระบบคือพลังงานจลน์กับพลังศักย์รวมกันต้องเป็นหนึ่งร้อยจูลอย่างตำแหน่งสูงสุดไม่มีพลังงานจลน์ มีเฉพาะพลังงานศักย์ก็หนึ่งร้อยจูลตำแหน่งสุดท้ายมีเฉพาะพลังงานจลน์ก็หนึ่งร้อยจูลเพราะนั้นตำแหน่งอื่น ซึ่งเรากำหนดให้เป็นตำแหน่งนี้นะคะตอนที่กล่องเนี่ย นะคะลื่นลงมาอยู่ที่ตำแหน่งที่ความสูงกำหนดให้นะคะเป็นห้าเมตรเนี่ยตอนนี้กล่องจะมีความเร็วเท่าไหร่นะคะ กล่องมีความเร็วเท่าไหร่ก็ใช้เรื่องการอนุรักษ์พลังงานเพราะนั้นพลังงานรวมที่ตำแหน่ง เริ่มต้น นะคะก็ต้องเท่ากับพลังงานรวมที่ตำแหน่งใดๆ final ตอนนี้คือ final คือตรงสีเหลืองนะคะเพราะนั้นพลังงานรวมของระบบที่ตำแหน่งใดๆก็ตามเนี่ยเรารู้ว่ามันคือหนึ่งร้อยจูลเพราะเราหามาแล้วนะคะพลังงานรวมของระบบ นะคะก็คือหนึ่งร้อยจูล ก็ต้องเท่ากับ นะคะ พี อี คือ potential energy เค อี คือ kinetic energy ที่ตำแหน่งที่เราสนใจ final ตอนนี้คือ final อยู่ที่ความสูงห้าเมตรนะคะเพราะนั้น พี อี ตำแหน่ง final ที่สูงห้าเมตรก็คือ เอ็ม จี เอช ก็ต้องเป็นหนึ่ง นะคะมวลคือหนึ่ง G คือสิบความสูงตอนนี้คือ ห้าเมตรนะคะห้าเมตร ก็จะได้ห้าสิบจูล แล้วก็ บวกด้วยนะคะพลังงานจลน์ของของตำแหน่งที่สองนี้นะคะ kinetic energy ตำแหน่งที่สองซึ่งสองอันนี้รวมกันก็ต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยจูลเพราะพลังงานอนุรักษ์นะคะ นั้นจากความสัมพันธ์อันนี้ทำให้เราทราบทันทีนะคะว่าเพราะนั้นพลังงานจลน์ของระบบที่ตำแหน่งนี้ก็ต้องเท่ากับห้าสิบจูล เรามาแทนค่า พลังงานจลน์นะคะเพื่อหาความเร็วกัน จากสูตรนะคะพลังงานจลน์มีสูตรว่าหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองนะคะก็ต้องเท่ากับ ห้าสิบจูล หนึ่ง สอง เอ็ม วี กำลังสองเท่ากับห้าสิบจูล เราก็จะหาความเร็วได้นะคะแทนมวลเป็นหนึ่งย้ายสองไปคูณนั้น v กำลังสองก็คือเท่ากับหนึ่งร้อย นั้น v เท่ากับสิบเมตรต่อวินาที นั้นจะเห็นว่าเราสามารถหาความเร็วของกล่องที่ตำแหน่งใดๆได้ง่ายมากนะคะโดยอาศัยหลักการอนุรักษ์พลังงานซึ่งจะ จะง่ายกว่าใช้กฎนิวตันอีกนะคะเพราะนั้นถ้า เข้าใจเรื่องเรื่องทฤษฎีงานพลังงานเข้าใจเรื่องกฎอนุรักษ์พลังงานก็จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ค่อนข้างง่ายนะคะสำหรับระบบที่ไม่มีแรงเสียดทานเนี่ยใช้การอนุรักษ์พลังงานได้เลยนะคะ